คอมพิวเตอร์แบบ All in one สมัยนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าแรงกว่าแต่ก่อนเยอะมาก ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีคอม All in one อีกหนึ่งเครื่องมารีวิวกันครับ นี่คือเจ้าตัว ACER ASPIRE ในรหัส ซี ยี่สิบสี่ นะครับ ที่เขามาพร้อมกับ ซี พี ยู Ryzen เจ็ด นะครับ ในรหัส แปดแปดสี่ห้า เอช นะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดจอนะครับที่เป็น On ซี พี ยู แบบ เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เล่นเกมดูหนังฟังเพลง ตัดต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้แบบสบายๆเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคอมพิวเตอร์ All in one นะครับ อะไรคือคอมพิวเตอร์ All in one หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ จริงๆแล้วสิ่งตัวนี้มันไม่ใช่แค่หน้าจออย่างเดียวครับ แต่มันคือคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะมีคอมพิวเตอร์ที่ built in เข้าไปอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวจอนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานคอมพิวเตอร์อะไรหนักมากมายนะครับ อาจจะเป็นแบบพนักงานออฟฟิศทำเอกสารทั่วๆไปต้องมีพื้นที่ต่างๆในการทำงานที่มากยิ่งขึ้นนะครับ การที่เราซื้อพวกนี้มาเนี่ยมันก็จะแบบเรียกว่ายังไงเดียซื้อมาปุ๊บพร้อมใช้ทันที มี Windows แท้ให้ Windows สิบเอ็ด Home มีตัว Microsoft Home and Student แท้มาให้ มีแถมมาให้ครบหมดนะครับ และเครื่องตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างดีด้วย สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อมาปุ๊บเสียบปลั๊กพร้อมใช้นะครับ เขาจะมีในส่วนของตัวเมาส์ครับ นี่เป็นเมาส์ไร้สาย อันนี้มีแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคีย์บอร์ดไร้สายอีกหนึ่งตัวนะครับ แถมมาให้ภายในกล่องครบทั้งหมดเลย แล้วถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเนี่ย บนโต๊ะของเราเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีสายไฟอยู่แค่เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งสายไฟเส้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายไฟที่เอาไว้จ่ายพลังงานให้ทั้งในส่วนของตัวหน้าจอ ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ที่มันอยู่ภายในจอนะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้แบบค่อนข้าง clean มาก แล้วในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมเขาก็ยังคงมีมาให้ ที่เขาจะมีในส่วนของตัว private shutter จะเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือเลื่อนปิด และนี้คือเลื่อนเปิดนะครับ และเขาก็จะมีรูไมโครโฟนทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เป็นยังไงลองดูกัน นี่ก็เป็นคุณภาพของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ซึ่งเอาตรงๆมันไม่ได้คมชัดอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันได้ในเรื่องของการมองเห็นภาพเลย ไม่ต้องไปต่ออุปกรณ์เสริมอะไรให้ยุ่งยากเขามีกล้องมาให้ใช้นะครับ แล้วก็ตัว private shutter ถ้าผมลองเริ่มปิดนะครับ กล้องมาทำงานแต่ว่าภาพมันจะเป็นสีดำเพราะว่ามันเป็นม่านชัตเตอร์เนี่ยผมลองเปิดแค่นิดเดียว ผมลองเปิดอีกครึ่งหนึ่งแล้วผมก็ลองเปิดสุดเห็นไหมครับมันจะเป็นม่านชัตเตอร์ดังนั้น เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดนแฮ็กถ้าเกิดเราปิดในส่วนนี้ แล้วก็เสียงไมโครโฟนที่เพิ่งได้ยินก็มาจากเสียงไมโครโฟนของตัวกล้องเว็บแคมเลยครับนอกเหนือจากกล้องเว็บแคมที่เขาให้มาเนี่ยตัวจอกันก่อนเรามาคุยกันก่อนนะครับ ซี ยี่สิบสี่ อันนี้คือชื่อรุ่นแน่นอนมันก็มากับขนาดไซส์ของตัวหน้าจอ จอตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ขนาด ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วด้วยกันนะครับเป็นหน้าจอ Full เอช ดี Panel เนี่ยจะยังคงเป็นแบบ แอล ซี ดี อยู่แต่ว่ามีการอัปเกรดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้ว เอาตรงๆเลยนะ ผมเคยรีวิวพวกคอม All in one มาหลายเครื่องมากๆ ส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ถึง เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ด้วยกันเพราะว่าคนใช้คอม All in one เขาจะไม่ได้ใช้สเปคอะไรสูงมาก แต่ตัวนี้อัปเกรดมาเพิ่มขึ้นกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับทำให้เวลาการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยภาพมันดูลื่นไหลมากกว่าเดิม แล้วในส่วนของตัว อ่า ซี พี ยู จะเป็น Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า HS ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้ความเร็วเขาอัพได้ถึง ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีแรม สิบหก กิกติดตั้งมาให้จำนวน หนึ่ง แถว เราสามารถแกะอัปเกรดได้ คอมพวกนี้อัปเกรดได้นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สามารถอัพได้ คุณสามารถแกะใส่แรมเพิ่มเติมได้อีก หนึ่ง ช่องด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว เอส เอส ดี มีใส่มาให้แล้วหนึ่ง เทราไบต์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ผมพามาดูเลย มีในส่วนของตัว Wi-Fi เราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับสัญญาณผมขอลอง speed test ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็ห่างจากในส่วนของตัวเราเตอร์พอสมควรเพราะว่าเราเตอร์เนี่ยอยู่อีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้อยู่กันคนละห้องนะอ่าอ่าตัว เอ พี Wi-Fi เนี่ยอยู่ด้านนอก อันนี้คอมพิวเตอร์อยู่ด้านในห่างกันประมาณสักน่าจะมี เจ็ด เมตรได้นะครับ ลองดูเป็น Wi-Fi หก นี่ speed ความเร็วใช้งานก็ถือว่าโอเคสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อนอกจาก Wi-Fi เขาก็จะมีในส่วนของตัว Bluetooth ด้วยนะครับ รองรับ Bluetooth ห้าจุดสอง การเชื่อมต่อพอร์ตต่างๆ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีมาให้เหมือนกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะปกติ แต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่พอร์ตที่ตัวเดสก์ท็อปและพอร์ตพวกนี้มันจะอยู่ที่หน้าจอนะครับเขาจะมีพอร์ตอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับโดยพอร์ตแรกตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ยังมี ยู เอส บี Type A ที่เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดเปิดเครื่องเนี่ยก็จะมีใส่มาให้อยู่ในส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังเขาก็ยังมีพอร์ตอีกนะครับจะเป็นพอร์ต ดี ซี พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Display พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ที่เป็น Type A จำนวน สอง ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A จำนวน สอง ช่อง มีพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนกับตัวหูฟังเนี่ยแยกกันอย่างชัดเจนก็พูดง่ายๆว่าอันนี้ก็เหมือน front panel หน้าเคส ส่วนอันหลังจอเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวด้านหลังของตัวเคสคอมพิวเตอร์นะครับเขาก็จะมีเหมือนกับคอมพิวเตอร์ใส่มาให้ทุกอย่าง ในส่วนของดีไซน์ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ขามาเป็นรูปแบบตัว V หน้าจอสามารถปรับเงยอย่างนี้ได้ครับ สามารถปรับก้มนี้ได้ครับเนี่ยเราสามารถปรับได้แต่ว่าซ้ายขวาจะไม่สามารถปรับได้ ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการยกไปมาเอานะครับว่าเราต้องการจอให้มันไปอยู่ในทิศทางใดฝั่งใดนะครับที่เหลือเอาจริงๆ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ผมมองว่าคนที่ซื้อคอมตระกูลที่เป็น All in one เนี่ยต้องการเน้นใช้งานง่าย ไม่ต้องดูแลยุ่งยาก และที่สำคัญเขาก็จะมีในส่วนของตัวการรับประกันให้ถึง สาม ปีนะครับพวกนี้ค่อนข้างมั่นใจกว่าคอมพิวเตอร์ประกอบเองตรงที่เสถียรแน่นอนอุปกรณ์ต่างๆเข้ากันได้ เดี๋ยวเราไปลอง test ความแรงกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้แรงขนาดไหนไปชมกันครับ อ่ะเรามาดูสเปคนิดนึงดีกว่านะครับ เครื่องนี้ All in one แต่แจ๋วนะครับ Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า HS ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่พวกโน้ตบุ๊กแรงๆในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเอามาลงกับคอม All in one เป็น แปด core สิบหก thread ครับ แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้รองรับ PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ ในส่วนของตัว แรม DDR ห้า สิบหก กิกที่เขาใส่มาให้ก็คือจะเป็นแรมแถวเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นแบบใส่ สอง แถวเนาะจะใส่มาแค่สล็อตเดียวก็คือสล็อตที่ สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรมของทาง ADATA ถ้าใครแบบว่าอยากจะอัปเกรด สามารถแกะใส่แรมเพิ่มได้อีก หนึ่ง แถว ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ จะเป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ความแรงของ Single Thread เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสี่จุดห้า Multi Thread อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปดจุดสอง นะครับ ถามว่าความแรงแรงระดับประมาณไหน ผมขอเอามาเทียบกับสัก ไอ เก้า Gen สิบสอง แล้วกัน ตัวนี้อ่ะยังสู้ไม่ได้ ผมขอลองชนสัก ไอ ห้า Gen สิบสี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ ลองดูสัก ไอ เก้า Gen สิบ ไอ เจ็ด Gen สิบ อ่ะตัวนี้แรงกว่า ไอ เจ็ด Gen สิบ ไปแล้วนะครับสำหรับ All in one อย่าลืมนะ คอม All in one แรงกว่า ไอ เจ็ด Gen สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆ น่าจะอยู่ใกล้ๆ ช่วงประมาณสัก ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด ไอ เก้า Gen สิบ อะไรประมาณนี้ อ่ะ เรามาต่อกับอย่างโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม บ้างนะครับ ในส่วนของ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม เนี่ย Multi Core ได้ถึง หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหก แต้ม Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม แต้มนะครับ คือต้องบอกว่า ซี พี ยู คอม All in one สมัยนี้มันค่อนข้างแรงกว่าเดิมเยอะมากๆนะ ถ้าสมมุติลองวัดกันแบบ Multi Core นี่ก็คือแบบ โอ้โห แทบจะเท่ากับ Threadripper สมัยก่อนแล้วอ่ะ อันนี้ถือว่าแรงมาก ในส่วนของตัว Cinebench สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างนะครับ ตัวนี้ Multi Core อยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า แต้ม Single Core อยู่ที่ เก้าสิบหก แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Geekbench หก นะครับ Single Core จะได้ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แต้ม Multi Core อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม แต้มนะครับ แล้วในส่วนของตัวโปรแกรม V-Ray นะครับ โปรแกรมสำหรับสาย Render สายทำงานตัวนี้เนี่ยได้คะแนนที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด แต้ม ในส่วนของตัว ทรี ดี Mark Fire Strike ครับ ลอง test กับความแรงการ์ดจอ เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ได้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต้ม ในส่วนของ Time Spy ได้คะแนนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แต้ม ตัว Night Raid นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด แต้ม Port Royal ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด แต้ม Speedway สองร้อยสิบ แต้ม และ Steel Nomad นะครับได้ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แต้ม มาต่อกับคะแนน ซี พี ยู Profile นะครับ Max Thread เนี่ยได้ที่ หกพันหกร้อยแปด แต้ม แล้วก็ One Thread เนี่ย เก้าร้อยสามสิบแปด แต้มด้วยกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ คะแนนรวมทั้งระบบนะครับ เครื่องนี้เนี่ยได้ที่ หกพันสามร้อยหกสิบสี่ แต้มด้วยกัน อันนี้ก็คือ เฮ้ย คอม All in one สมัยเนี้ยมันเกิน หกพัน แต้มแล้วนะ ไม่ใช่แบบอยู่ที่ สี่ห้าพัน แต้ม มันได้ความแรงเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นทั้งอานิสงส์แรมด้วย เอส เอส ดี ด้วย ซี พี ยู ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วน เอส เอส ดี เครื่องนี้จะมีความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ Read อยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต้ม Write อยู่ที่ สามพันเก้าสิบห้า แต้ม แล้วก็ Random สี่ เค ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ด้วยกันนะครับสำหรับความเร็วของ เอส เอส ดี ก็ถือว่ากลางๆทั่วไปไม่ได้แรงอะไรมากมาย เดี๋ยวเราไปลองตัดต่อกันดูดีกว่าว่า All in one เครื่องนี้ตัดต่อคลิปไหวหรือเปล่าเป็นไงไปดูกันครับ ลองดูโปรแกรม Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเข้าโปรแกรมได้นะ แต่ว่าฟุตโปรเจกต์งานของผมในวันนี้เนี่ยมันมีความยาวประมาณ สิบเอ็ด นาที แต่มันเป็นโปรเจกต์ สี่ เค นะครับ Preview Preview ได้นะครับ อันนี้เฮ้ย Preview ลื่นแฮะ อ่ะผมขอลองจำนิดนึงนะครับ ปั๊บ ตอนจำช่วงแรกจะมีอาการจึ๊บนิดนึง อ่ะแล้วก็ play ได้นะครับ อ่ะผมขอจำแล้วก็ play เอ้ย ได้เว้ย ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะตัดต่อ สี่ เค ไหวด้วยซ้ำนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ย เครื่องนี้ก็ตัดต่อ Full เอช ดี ก็พอไม่จำเป็นต้องมา สี่ เค ขนาดนี้นะครับ มันไม่ได้แบบแรงอะไรมากมายทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดอยากจะ render คลิปตัวนี้จะใช้เวลาในการ render เท่าไหร่ครับ มาตั้ง Match Source เอช สองหกสี่ ครับ ลอง Export ดูครับ อ่ะ รอจน สองเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับ เวลาในการ render เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆด้วยกันสำหรับคลิป โฟร์ เค ความยาวประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเครื่องตัวนี้ถ้าเอามาตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นคลิปสั้นคลิป short หรือว่าพวกคลิปที่มีความละเอียดประมาณ Full เอช ดี เนี่ยอันนี้ไหวแต่ว่า โฟร์ เค ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูแบบการใช้งานด้านอื่นๆกันบ้างดีกว่าป่ะเรามาลองเล่น Delta Force นิดนึงแล้วกันนะครับ ผมจะปรับเป็น Full Screen แล้วก็ปรับภาพเป็นแบบ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ เนาะ เนื่องจากว่าเครื่องตัวนี้มันก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมอะไรขนาดนั้น กราฟิกผมตั้ง preset เป็นแบบ low นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Super Resolution นะครับ ตรงนี้ผมก็จะตั้งค่าเป็นแบบ Performance Mode ไว้นะครับ แล้วก็มี Frame Gen ด้วย นี่จัด Frame Gen ไปซะหน่อยนะครับผมป้าบร้อยเฟรม เก้าสิบ โอ้ยแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นภาพแบบ เอช ดี นะ ไม่ใช่ Full เอช ดี นะ เดี๋ยวผมจะลอง Full เอช ดี ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เล่นได้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมีคอม All in one ไว้ที่บ้าน แล้วใช้งานแบบเล็กๆ น้อยๆ เล่นเกมแบบสนุกๆ อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ ฟ้าไปครับ แรมใช้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด กิกกว่า สิบสอง กิกกว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งในเรื่องของความร้อน เครื่องตัวนี้สามารถจัดการความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะร้อนนะ เออ ก็ดูดิ ซี พี ยู หกสิบแปด องศาอะไรประมาณนี้นะครับ การ์ดจอ หกสิบสาม องศา เดี๋ยวผมขอลองเป็นแบบ Full เอช ดี สักนิดหนึ่งดีกว่า ไปครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ Apply เวฟหกสิบ กว่าเฟรม แต่ทางนี้ทางนั้นก็ใช้ในส่วนของตัว Frame Gen กับตัว Super Resolution เข้ามาช่วยเหลือนะครับ มันถึงจะเล่นได้ เพราะไม่งั้นมันจะได้อยู่แค่ประมาณสัก สามสิบ กว่าเฟรมเท่านั้นแหละ เกมใหม่ถือว่าโอเคเลยครับปั๊บหน้าจอถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้อาจจะสีสดมากมายเหมือนจอแพงๆ แต่ว่าสีสันก็ถือว่าครบอยู่นะครับ ปื๊ดปื๊ดสบายอ่ะ โอ้โห ความร้อนนี่แอบอึ้งเหมือนกัน คือ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ องศาเย็นๆ ประมาณนี้สำหรับ Delta Force เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกัน ลองมาดู Valorant กันนะครับ ผมจะปรับเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ กราฟิก preset พวกนี้ผมจะตั้งค่าเป็นระดับประมาณ Medium เอาไว้นะครับ มีโหมดลบรอยหยัก สี่ เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้อยู่ที่ สี่ เอ็กซ์ และค่าต่างๆ ประมาณนี้นะครับ frame rate สบายๆครับ เก้าสิบ แปดสิบ ชุบปึ๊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 บนะครับ ก็ถ้าเป็นเกมแบบแนวแบบไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายพวกนี้เครื่องนี้เล่นได้นะครับ ด้วยตัวการ์ดจอ on ซี พี ยู ที่มันเป็นตัว เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งอ้าวผมกดผิดอ่ะกดกลับเข้ามาใหม่ ได้ได้ดูแล้วกันว่ามัน Ethernet Tap มาแบบเนี่ยมันสามารถ tap ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ได้มีอาการค้างไม่ได้มีอะไรนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ถือว่า tap ไวอยู่เนาะแล้วก็เรื่องของการเล่นถือว่าโอเคครับ ถ้าสมมุติเจอกับ เกมไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายใช้งานนู่นนี่นั้นต่อให้มีโหลดหนักแบบการ์ดจอ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใครที่แบบกังวลว่าเฮ้ยคอม All in one พวกเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนไหมก็ขอให้บอกเลยว่าขนาดเล่นเกมขนาดเนี้ยความร้อนยังอยู่แค่หกสิบกว่าถ้าทำงานทั่วๆไปเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับสามารถใช้งานได้สบายๆอ่ะเดี๋ยวลองไปเปิดหนังเปิด Youtube ดูสักนิดนึงดีกว่าว่าเสียงลำโพงตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันครับ เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับความแรงเจ้าตัว ACER ASPIRE C ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับต้องบอกตรงว่าเฮ้ยลืมนิยามของคอม All in one สมัยก่อนไม่ได้เลยนะครับ ซี พี ยู ที่ให้มาเนี่ยถือว่าแรงการตัดต่อคลิปคลิปสั้นที่เป็นแบบอะไรนะอ่าช่องทาง TikTok อะไรเงี้ยหรือว่าพวกแพลตฟอร์มคลิป reel คลิปอะไรต่างๆเงี้ยอันนี้ตัดในเครื่องตัวนี้ได้สบายแต่ถ้าสมมุติจะไปสเกลขนาดคลิป โฟร์ เค เนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับแล้วก็ราคา สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ที่ JIB ก็มีขายนะ เพราะว่าราคาตัวนี้ผมเช็คมาที่เว็บไซต์ JIB ซึ่งเขาก็มีราคาที่แบบไม่ได้สูงจนเกินไป อย่าลืมนะครับว่า สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยมี Windows สิบเอ็ด Home แถมมาให้ด้วย ซึ่ง Windows สิบเอ็ด Home เนี่ยราคา license ก็อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน บาทแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Microsoft Home and Student แถมมาให้อีกนะครับ ก็น่าจะราคาประมาณสัก สองพัน กว่าบาท รวมซอฟต์แวร์เนี่ยก็ หกพัน เข้าไปแล้ว เท่ากับว่าเครื่องตัวนี้อยู่แค่ประมาณ สองหมื่น เท่านั้น ถือว่าไม่แพง ใครที่สนใจเจ้าตัว ACER ASPIRE C ยี่สิบสี่ ตัวนี้ลองไปดูในที่เว็บไซต์ JIB หรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description ให้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีอะไรรีวิวอีกรอติดตามชมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ